ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ทั้งติดตามและยังไม่ติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ออกหมายยิงปลาครับ เนื่องจากสาเหตุ ตัวนี้ครับ ไปยิงปลาที่อ่างแม่วังซ่านครับผม สายสะพายขาดครับ แขวนไว้บนบันได ที่เรือบันไดครับ ร่วงลงมา ใส่กับโครงเหล็กของเรือครับ หักครับ ก็เลยมา ทำ ชุดพานท้ายใหม่ มีวิธีแปลกๆมาแนะนำครับ ทำการเซาะร่องครับทำร่องใส่รางเนี่ย ร่องใส่รางมัน เผื่อถูกใจพี่ๆนะบางท่านลองเอาไปทำดูกันครับ เดี๋ยวมาดูครับผม อันนี้ก็เป็นอันเก่าที่หักไป นี่ครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับ ฝาข้างนี่เป็น ไม้สักครับผมไม้สักบางๆครับ นี่ครับผมทำร่องแบบนี้นะ ตัวท้ายไม้ประดู่ผมก็ ตัดลงมาประมาณนี้ครับก็ตรงไปอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอา รางใส่ครับ แบบนี้ครับทำร่องรางครับ ดูภาพประกอบครับตอนที่ผมบากผมก็จะบากประมาณนี้ครับตัวท้ายไม้ประดู่ เพื่อที่จะเอารางวางไว้ข้างบนนี้ นะครับ มันจะได้ไม่สูงเกินไปนะครับ รอยต่อก็จะเป็น เอาขี้เลื่อย อุดใส่แล้วก็กาวร้อนนะครับ นี่ทำได้ประมาณสัก 60% ละ อันนี้ก็เอาน็อตสกรูยิงเข้าไปแล้วก็ตัดหัวน็อตออกครับผม ตอนแรกผมว่าจะทำเป็นไม้ท้าย ไม้ตัวเดียวเลย แต่ ผมเซาะร่องไม่ค่อยเก่งครับ ถ้าทำเป็นเทิร์นบนมันก็จะสูงเกินไปครับ ผมก็ยังอยากได้เป็นร่องอยู่ดี เพราะว่าผมเคยใช้สิวแล้วครับใช้สิวดูเพราะว่าเลื่อยวงเดือนผมไม่มีโรเตอร์ผมไม่มีครับ ผมลองใช้สิวลองดูแล้ว ฝีมือไม่พอครับ เซาะลงไปข้างนี้แตกออกหมดครับอันนี้ก็แตกออกครับ ก็เลยว่า เกิดไอเดียว่าลองทำแบบนี้ดูครับเผื่อเป็นวิถีแนวทาง พี่ๆน้าๆบางท่านสนใจครับ ก็ เดี๋ยว รอขัดก่อนขัดอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ลงแลกเกอร์เอาใช้เป็นแลกเกอร์แล้วกันเคลือบเงา แล้วก็ประกอบ ดูว่ามันจะ สวดทรงมันจะได้ไหม รอดูครับ อันนี้ตรงส่วนโค้งนี่ผมจะใช้ท่อ PVC เราเนี่ยครับ พันกระดาษทรายแล้วก็ถูเอาครับ ส่วน ด้าน ที่เป็นแบบ แบนๆเรียบๆผมก็ใช้เหล็กกล่องที่มีนะครับ สี่เหลี่ยมบ้างแบบนี้ครับด้านข้างอย่างนี้นะ ด้านบนอย่างเงี้ย ก็ใช้แบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ ลงแลกเกอร์เรียบร้อยครับ ฝนตกเมื่อวานครับทำคลิปไม่เสร็จครับ ลงแลกเกอร์ไว้เมื่อคืน2รอบครับแล้วเช้าก็เลยมาต่อคลิปให้พี่ๆน้าๆดู จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สวดทรงก็แล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ ประเด็นสำคัญของเราคือเกี่ยวกับทำร่องรางตัวนี้นะครับ แบบเครื่องมือไม่ครบครับ ก็เดี๋ยวทวนอีกรอบนะครับตัวในตัวชุดพันท้ายตัวนี้นะครับ ที่จะบากลงไปเนี่ย ความกว้างก็จะอยู่เท่ากันกับรางนะครับรางเท่าไหร่ก็กว้างเท่านั้นครับ ส่วนจะเอารางลงลึกเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่ พี่ๆนาๆจะชอบนะครับ ถ้าไม่อยากเอาลงลึกก็ตัดลงนิดเดียวครับ แต่ผมก็เอา ลงประมาณสักเซนกว่าๆเนี่ยครับ ให้โผล่ขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ตัดยาวเจียให้มันเรียบ โดยใช้หินเจีย ใบปัดไม้นะครับ ก็มีอีก อันนึง ก็คือถ้าสมมุติว่าไม้ตัวนี้นะครับไม้ตัวชุดพันท้ายเนี่ย มัน ความกว้างความหนามันนะครับความหนามันนะ ความหนามัน ได้เท่ากันกับรางพอดีคือตลอดแนวเลยคือตั้งแต่ตรงนี้เลย มันจะมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย มันบาง แล้วมันจะขึ้นร่องไม่ได้ เราก็ใช้ไม้เศษไม้ปีกเรานะครับส่วนมากไม้ปีกตัวเนี้ย ที่ตามบ้านเราที่หาได้เนี่ย ไม้ตัวเนี้ย หน้ามันค่อนข้างจะกว้างนะครับ แต่มันบาง แต่ทีนี้ไม้ตัวที่หนาอย่างเงี้ย ที่เราต้องการ อยากได้ความหนาเพื่อที่จะเซาะร่องมันไม่ค่อยมีครับแต่มันหนาประมาณเท่ากันกับรางอย่างเงี้ย เราก็เอาไม้บางเนี่ย ตัวนี้นะครับไม้บางตัวเนี้ย พอเราบากลงไปเสร็จปุ๊บชุดพันท้ายเราทำตัวนี้เสร็จเราก็เอาตัวนี้ทาบทั้งแผ่นเลยครับ แล้วก็ ตัดตามรูป แล้วก็ยึดเหมือนที่ผมยึดอย่างเงี้ยครับยึดใช้กาวร้อนปะ แล้วก็ขัด มันก็จะ ตัวเนี้ยเราก็จะได้เป็น ชุดรางพันท้ายตัวนี้ยาวตลอดแล้วก็มี เหมือนอย่างกรณีของผมนี่เป็นไม้สักมันก็จะเป็นไม้สักขอบอย่างนี้ ไม้สักขอบยาวเลยจนสุดพันท้ายมันก็น่าจะ สวยอีกแบบหนึ่งนะ ก็สำหรับรอยที่เราทากาวก็เป็น กาวร้อนหยดใส่ขี้เลื่อยที่เราขัดไม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็รายละเอียดผมก็จะไม่ค่อยเน้นมากนะผมเน้นใช้งานครับผม เพราะผมใช้งานเองครับ อันนี้หน้าไม้ก็ไม่เต็มเนี่ยครับเนี่ยครับแบ่งอย่างเงี้ย ก็ทำได้มันก็ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ อยากจะนำเสนอ ให้พี่ๆน้าๆเผื่อใครสนใจอยากทำดู ไม่อยากเสียสตังค์ไปซื้อ นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมี สาระมีประโยชน์กับพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เผื่อโอกาสหน้ามี อะไรดีๆ แปลกๆใหม่ๆก็จะมานำเสนออีกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม